ก้าวสำคัญของวงการพลังงานสะอาดในจีนเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อ Thailand New Energy ผู้เชี่ยวชาญด้านแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ประสบความสำเร็จในการระดมทุนครั้งใหญ่ เพื่อเปลี่ยนจากแล็บวิจัยสู่สายการผลิตจริง โดยมีเป้าหมายเพื่อนำแบตเตอรี่ Solid State มาติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ให้สำเร็จ ฉางอัน จับมือไทยแลนด์ เตรียมผลิตแบตเตอรี่ Solid State รุ่นใหม่ที่ปลอดภัยและจุไฟได้มากกว่าเดิม Thailand New Energy สตาร์ทอัพผู้พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ที่ได้รับการสนับสนุนจากฉางอัน ประสบความสำเร็จในการระดมทุนรอบ B บวก เป็นจำนวนเงินกว่า 400 ล้านหยวน หรือประมาณ 1,900 ล้านบาท เพื่อเร่งกระบวนการผลิตแบตเตอรี่รุ่นใหม่ สู่ระดับอุตสาหกรรม โดยมีกลุ่มผู้ลงทุนหลักอย่างเหลียงเจียงฟัน จุนอันหุยเทียน และสถาบันการเงินชั้นนำเข้าร่วม เงินทุนก้อนนี้จะถูกนำไปใช้ในการก่อสร้างสายการผลิตจำนวนมากแห่งแรกของบริษัท พร้อมทั้งขยายการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State สำหรับยานยนต์ และเร่งรับสมัครบุคลากรเชี่ยวชาญ เพื่อเปลี่ยนผ่านจากการสร้างตัวต้นแบบ ไปสู่การผลิตเชิงพาณิชย์อย่างเต็มตัว Thailand New Energy ถือเป็นองค์กรเทคโนโลยีระดับสูงของจีน ที่มีสิทธิบัตรมากกว่า 800 ฉบับ ครอบคลุมตั้งแต่วัสดุไปจนถึงกระบวนการผลิต โดยมีเทคโนโลยีเด่นคือแพลตฟอร์ม Safe Plus และเทคโนโลยีการเคลือบฟิล์มระดับไมโคร หรือ ISFD ที่ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของพลังงานและความปลอดภัย โดยการลดการใช้ของเหลวไวไฟในแบตเตอรี่ ซึ่งที่ผ่านมามีการทดสอบแบตเตอรี่ต้นแบบ ร่วมกับพันธมิตรทั้งในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และระบบกักเก็บพลังงานแล้ว นอกจากนี้บริษัทยังมีความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับฉางอันออโตโมบิล ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงผู้ลงทุน แต่ยังร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยี โดยเมื่อปลายปี 2025 ทั้งสองบริษัทได้เปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State แบบไร้แผ่นกั้น หรือ Separator Free ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่การติดตั้งแบตเตอรี่ชนิดนี้ในรถยนต์ EV รุ่นใหม่ๆ ในอนาคต เหล่านักวิเคราะห์มองว่าแบตเตอรี่ Solid State คือเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่จะมาแทนที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิม เพราะเก็บไฟได้มากกว่า ปลอดภัยกว่า และทนความร้อนได้ดีกว่า แม้ปัจจุบันจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการทำตลาด แต่การขยับตัวของไทยแลนด์ภายใต้การสนับสนุนของยักษ์ใหญ่อย่างฉางอัน จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับห่วงโซ่อุปทานรถยนต์ไฟฟ้าในจีน และผลักดันให้เกิดการใช้งานจริงในวงกว้างเร็วขึ้น